ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
มาแล้วค่ะ ซีรีส์จีนแฟนตาซีแนวเทพเซียน ตำนานเลือดฟีนิกซ์ของนางเอกสาวหน้าหวานจวีจิ้งอี กับกัวจวิ้นเฉิน พระเอกจากปกรณัมราชันปีศาจที่มีใบหน้าสวยมากเช่นกัน เรียกว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานด้วยกันทั้งคู่ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการกลับมาพบกันอีกครั้ง ของหงเพลิงสาวกับเทพแห่งดวงอาทิตย์ ที่มีชะตากรรมรักอันแสนเศร้าในอดีตชาติ เห็นภาพแวบๆว่าพระเอกโดนนางเอกจ้วงอกอีกแล้วค่ะทุกคน โปรดเกียมบำรุงตับไตไว้รอรับแรงดราม่าได้เลย ส่วนในชาติภพนี้นั้นก็ไม่บันเบาค่ะ เว่ยจือนางเอกของเราเป็นมนุษย์ที่ถูกลิขิตให้เกิดมาพร้อมกับความดวงซวยทำให้ปู่และพ่อตายจากตั้งแต่ยังเด็ก ครอบครัวล่มสลาย แม่แท้ๆจึงไม่อาจทำใจรักนางได้ นำนางไปขายเป็นคนรับใช้ที่จวนของเจ้ากรมพิธีการ เพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูลูกชายที่เป็นความหวังของนางค่ะ พออายุครบเกณฑ์ที่ต้องไปทดสอบกระดูกเซียนที่สำนักศึกษาของผู้มีความสามารถพิเศษไปลู่ แม่แม่นางจะคัดค้านสุดพลัง แต่ในที่สุดนางก็ได้รับโอกาสนั้น นางเอกดีใจมากๆเลย เพราะหากนางได้รับเลือกเป็นศิษย์สำนักไปลู่จริง สถานะของนางก็จะสูงขึ้น สามารถช่วยครอบครัวให้สุขสบายขึ้นได้ค่ะ และแล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิด หงเพลิง สัตว์วิเศษในตำนานได้ปรากฏเงาสะท้อนขึ้นในกระจกส่องเซียน เมื่อกลุ่มของนางเอกเข้าทดสอบค่ะ พลังของหงเพลิงนั้นก็รุนแรงจนทำให้กระจกเนี่ยแตกเสียหายใช้การไม่ได้อีก สำนักศึกษาจึงรับทั้ง 18 คนจากกลุ่มนี้เข้าเรียนทั้งหมด เพื่อค้นหาต่อไปว่าใครคือหงเพลิงตัวจริงกันแน่ ข่าวคราวการจุติใหม่ของหงเพลิง สัตว์วิเศษที่มีพลังยิ่งใหญ่สามารถทำลายสามโลกได้นั้น ก็ล่วงรู้ไปถึงทั้งแดนสวรรค์และแดนมารค่ะ ทั้งสองฝ่ายต่างก็เคลื่อนไหวทันที แดนสวรรค์จัดการส่งเหยียนเย่พระเอกของเราเข้ามาเป็นอาจารย์ที่สำนักศึกษา ส่วนฝ่ายมารก็ส่งอาคมสอดแนมมาแฝงตัว พระเอกก็เลยได้เป็นอาจารย์ของนางเอกโดยประการฉนี้ล่ะค่ะ แต่ด้วยความที่นางเอกนะคะ โดนสะกดพลังด้วยกำไลที่คุณปู่ให้ไว้ตั้งแต่เด็กๆ ก็ทำให้นางเอกเนี่ยฝึกฝนอะไรก็ไม่สำเร็จ ครองอันดับบวยประจำห้องค่ะ พระเอกก็เลยเมตตาสงสาร คอยใส่ใจเคี่ยวเข็นนางเป็นพิเศษ ไม่ระแคะระคายแม้แต่น้อย ว่านางนี่แหละคือหงเพลิงที่ตัวเองตามหาอยู่ เมื่อมองเห็นชะตากรรมอันเลวร้ายของนางเอกนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงค่ะ ยอมทำผิดกฎสวรรค์ข้อร้ายแรงจนต้องรับโทษ นำไปสู่การเริ่มต้นตำนานรักบทใหม่อีกครั้ง ซึ่งอุปสรรคขัดขวางนั้นก็จัดมาแบบเต็มคาราเบลค่ะ ตามสไตล์ซีรีส์แนวเทพเซียน ทั้งข้อห้ามจากสวรรค์ ทั้งศัตรูหัวใจจากแดนมาร ก็ไม่รู้ว่าคู่พระนางของเราจะต้องตายแล้วเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง จึงจะสมหวังในท้ายที่สุดล่ะค่ะ จะว่าไปยายชอบบทนางเอกนะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ใจแกร่งมาก สู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับตลอด นางก็อึดสู้ไม่ถอย ดูแล้วเอาใจช่วยมาก บทเขาไม่ขยี้ให้น่าสงสารไง เน้นให้เห็นความสตรองของนางเอกมากกว่า ซึ่งตรงจริตยายค่ะ ชอบนางเอกเก่งๆ ซึ่งน้องจวีจิ้งอีก็เล่นออกมาได้ดีมากๆเลย เคมีกับคุณกัวจวิ้นเฉินนะคะ ก็ดีงามจริงๆ ความที่หน้าหวานด้วยกันทั้งคู่นะ เวลาเขาอยู่คู่กัน ดูแล้วมันเพลินตาเพลินใจ เดินเรื่องก็สนุกค่ะ ความตัดสลับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ได้เล่าเรียงตามลำดับเวลาเป๊ะๆ ทิ้งปมต่างๆไว้ แล้วก็ค่อยๆเฉลย ทำให้เราอยากรู้อยากเห็น ชวนติดตามดีค่ะ production CG ต่างๆ ก็ดีงามไม่น้อย ใครเป็นแฟนซีรีส์แนวเทพเซียน ยายแนะนำเลยค่ะ 36 ตอนจบ สบายๆ ทางiQIYI ค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย